เคยไหม รู้สึกเหมือนชีวิตติดอยู่กับที่ เหมือนไม่ว่าจะทำอะไร ก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนแค่ปีเดียว แต่ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ในขณะที่เรายังวนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงจริง ๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะออกจากโซนสบาย และทำสิ่งที่แตกต่างจากเดิม ในตอนนี้ผมจะพาคุณไปรู้จัก 7 วิธีที่ใช้ได้จริง และจะช่วยให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ภายในเวลาแค่1 ปี คุณพร้อมจะก้าวไปด้วยกันหรือยัง วิธีที่ 1 เริ่มต้นด้วย mindset ที่เปลี่ยนโลก mindset คืออะไร mindset คือกรอบความคิดหรือทัศนคติที่เราใช้มองโลกและเหตุการณ์รอบตัว รวมถึงตัวเราเอง มันคือระบบความเชื่อที่บอกว่า เราทำได้หรือทำไม่ได้ และส่งผลต่อพฤติกรรม การตัดสินใจ และการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ Mindset ไม่ใช่แค่ความคิดชั่วคราว แต่เป็นนิสัยทางความคิดที่ฝังลึกในจิตใจ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มี mindset เชื่อว่าความล้มเหลวคือจุดจบ มักจะกลัวและหลีกเลี่ยงความท้าทาย ในขณะที่คนที่มี mindset เชื่อว่าความล้มเหลวเป็นบทเรียน มักจะเปิดรับและเรียนรู้จากมัน mindset แบบ fixed กับ growth นักจิตวิทยา Carol Dweck ได้แบ่ง mindset ออกเป็น 2 แบบหลัก Fixed mindset ความคิดแบบตายตัว คิดว่าความสามารถและสติปัญญาเป็นสิ่งที่ตายตัว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าทำไม่สำเร็จก็มักจะยอมแพ้หรือปฏิเสธความช่วยเหลือ มองว่าถ้าฉันทำไม่ได้ แปลว่าฉันไม่มีความสามารถ Growth mindset ความคิดแบบเติบโต เชื่อว่าความสามารถสามารถพัฒนาได้ผ่านความพยายาม และการเรียนรู้ แม้จะล้มเหลวก็ถือเป็นโอกาสที่จะเติบโต มองว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และพัฒนา การเปลี่ยน mindset จาก fixed เป็น growth จะช่วยให้เราเปิดใจ รับความท้าทาย และพร้อมเรียนรู้จากความผิดพลาด เช่นคนที่เปลี่ยนชีวิตด้วย mindset ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ Thomas Edison ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ ที่เคยล้มเหลวเป็นพันครั้ง แต่เขามี mindset แบบ growth คือเขาไม่ได้มองว่าล้มเหลว แต่เป็นการค้นพบวิธีที่ไม่ได้ผล จนกระทั่งเจอวิธีที่ใช่ อีกตัวอย่างคือ J.K. Rowling ผู้เขียน Harry Potter ที่เคยถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายแห่ง ก่อนจะประสบความสำเร็จมหาศาล เธอไม่ยอมแพ้เพราะเชื่อในความฝัน และพร้อมเรียนรู้จากความล้มเหลว ฝึก mindset ให้เป็นแบบ growth ตั้งคำถามเชิงบวกกับตัวเอง เช่น ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ แทนที่จะโทษตัวเอง ตั้งเป้าหมายเพื่อพัฒนา ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ มุ่งเน้นการเติบโตในแต่ละวัน ยอมรับความล้มเหลว และมองมันเป็นโอกาส ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มี mindset ดีๆ เพื่อได้รับแรงสนับสนุน บันทึกความสำเร็จและความพยายามทุกวัน เพื่อสร้างความมั่นใจ ใช้เทคนิคจิตวิทยา และวิธีจัดการกับความคิดลบ การตั้งคำถามความคิดลบ เมื่อเกิดความคิดลบ ให้ถามตัวเองว่าความคิดนี้จริงแค่ไหน และมีหลักฐานอะไรสนับสนุนหรือไม่ การฝึกสติ mindfulness การรับรู้และยอมรับความคิดโดยไม่ตัดสินใจหรือยึดติดกับมัน เทคนิคการแปลงความคิดลบเป็นบวก เช่น เปลี่ยนคำว่า ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันยังไม่เข้าใจวิธีที่ถูกต้อง ใช้คำพูดให้เป็นพลัง ฝึกพูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่สร้างกำลังใจ และสร้างความมั่นใจ เขียนเป้าหมายและตั้งคำถามเชิงบวก แนะนำให้ผู้ฟังลองหยิบสมุดมาบันทึกเป้าหมายของตัวเอง และเขียนคำถามเชิงบวก เช่น เป้าหมายนี้ช่วยพัฒนาฉันอย่างไร วันนี้ฉันทำอะไรที่จะเข้าใกล้เป้าหมาย ถ้าเจออุปสรรค ฉันจะเรียนรู้อะไร การเขียนช่วยสร้างความชัดเจน และทำให้จิตใจโฟกัสกับสิ่งที่ดี เคล็ดลับในการฝึก mindset ทุกวัน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำพูดบวกต่อตัวเอง อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ที่เสริม mindset จดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ ในแต่ละวัน ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ใหม่ๆ ทุกสัปดาห์ ระวังตัวเองไม่ให้ตกอยู่ในกับดักความคิดลบ ฝึกสติทุกวันอย่างน้อย 5 นาที เพื่อกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้เวลาตัวเองพักผ่อนและฟื้นฟูจิตใจ เพื่อพร้อมรับมือกับความท้าทายในวันถัดไป วิธีที่ 2 ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นไปได้ ความสำคัญของการตั้งเป้าหมาย การมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการกำหนดทิศทางให้ชีวิต เป้าหมายเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราเดินทางอย่างมั่นคง และไม่หลงทาง เมื่อไม่มีเป้าหมาย เราอาจใช้พลังงานไปโดยไร้ทิศทาง และท้ายที่สุดอาจรู้สึกหมดไฟหรือท้อแท้ การตั้งเป้าหมายช่วยสร้างแรงจูงใจ และทำให้เห็นภาพอนาคตที่ต้องการอย่างชัดเจน วิธีตั้งเป้าหมาย SMART เป้าหมายที่ดีควรเป็น SMART คือ specific ชัดเจน ระบุเป้าหมายให้ชัดเจน เช่น ลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัม แทนลดน้ำหนัก measurable วัดผลได้ ต้องสามารถวัดความสำเร็จได้ เช่น ชั่งน้ำหนักทุกสัปดาห์ achievable ทำได้จริง ตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้ ไม่สูงเกินไป relevant เกี่ยวข้อง เป้าหมายควรสอดคล้องกับชีวิต และค่านิยมของเรา time bound มีกรอบเวลา กำหนดเวลาที่ชัดเจน เช่นภายใน 3 เดือน การตั้งเป้าหมายแบบ SMART จะช่วยให้เป้าหมายของคุณชัดเจน และมุ่งมั่นมากขึ้น วิธีแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย เป้าหมายใหญ่บางครั้งดูยากหรือไกลเกินไป เราควรแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย ที่เล็กลงและจัดการได้ง่าย เช่น ถ้าเป้าหมายใหญ่คือ สร้างธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ เป้าหมายย่อยอาจเป็นสร้างเว็บไซต์ภายใน 1 เดือน หรือโพสต์เนื้อหาคุณภาพสัปดาห์ละ 2 ครั้ง การทำแบบนี้ช่วยให้รู้สึกว่าเป้าหมายเป็นไปได้ และทำให้เราไม่ท้อ การติดตามและประเมินผลเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายอย่างเดียวไม่พอ ต้องติดตามและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ เช่น กำหนดเวลาทบทวนทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน ดูว่าเราทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่ และปรับเปลี่ยนวิธีการถ้าจำเป็น การติดตามนี้จะช่วยสร้างความรับผิดชอบ และรักษาแรงจูงใจให้เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง วิธีจัดการกับความล้มเหลวระหว่างทาง ในเส้นทางสู่เป้าหมาย ไม่มีใครราบรื่นตลอดเวลา ความล้มเหลวหรืออุปสรรคเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ และใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน ถามตัวเองว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ แล้วปรับปรุงแผนหรือวิธีการเดินหน้าใหม่ อย่าให้ความล้มเหลวทำให้คุณท้อ แต่จงใช้มันเป็นแรงผลักดัน เช่นเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมภายใน 3 เดือน ด้วยการออกกำลังกายสัปดาห์ละ 4 วัน เรียนรู้ภาษาอังกฤษจนพูดได้คล่องภายใน 1 ปี โดยเรียนออนไลน์วันละ 30 นาที ออมเงินเดือนละ 5,000 บาท เพื่อเก็บเงินซื้อบ้านใน 3 ปี อ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง 1 เล่มต่อเดือน เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะ วิธีที่ 3 สร้างวินัยและพฤติกรรมประจำที่ช่วยเปลี่ยนชีวิต วินัยคือกุญแจสู่ความสำเร็จ วินัยคือความสามารถในการควบคุมตัวเองและทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ในเวลาที่ไม่มีแรงจูงใจ วินัยไม่ใช่เรื่องของแรงบันดาลใจชั่วคราว แต่เป็นการสร้างระบบชีวิตที่ทำให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง คนที่ประสบความสำเร็จล้วนมีวินัยในการทำงานและดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สร้างนิสัยใหม่และทำให้มันติดเป็นกิจวัตร เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ที่ชัดเจนและทำได้ง่าย ทำซ้ำในเวลาหรือสถานที่เดิม เพื่อสร้างความคุ้นเคย ใช้กฎ 21 วัน ทำสิ่งเดิมติดต่อกันอย่างน้อย 21 วัน เพื่อให้กลายเป็นนิสัย สร้างระบบเตือน เช่น การตั้งนาฬิกาปลุก หรือโพสต์โน้ตเตือน ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จเพื่อเพิ่มแรงจูงใจ เทคนิคจัดการกับการผัดวันประกันพรุ่ง แบ่งงานใหญ่ให้เล็กลงและจับต้องได้ง่าย ตั้งเวลาจำกัดในการทำงาน เช่น เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที ลบสิ่งรบกวน เช่น ปิดมือถือหรือแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น สร้างแรงจูงใจด้วยการคิดถึงผลลัพธ์ที่จะได้รับ หาคนที่ช่วยติดตามความคืบหน้า เช่นเพื่อนหรือโค้ช วิธีใช้ระบบ แทนแรงจูงใจ แรงจูงใจมาแล้วก็ไป แต่ระบบที่ดีจะช่วยให้คุณเดินหน้าต่อได้โดยไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจ เช่น การตั้งกิจวัตรประจำวัน การวางแผนล่วงหน้า การใช้แอปช่วยเตือน หรือการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อพฤติกรรมที่ดี ระบบจะช่วยลดความจำเป็นในการตัดสินใจ และทำให้คุณทำสิ่งที่ควรทำได้โดยอัตโนมัติ การตั้งระบบเตือนและสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อวินัย จัดสถานที่ทำงานให้สะอาดและเป็นระเบียบ วางอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ต้องใช้ไว้ในที่เห็นได้ง่าย ใช้เทคโนโลยีช่วยเตือน เช่น แอปนัดหมาย หรือแจ้งเตือน หลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจ เช่น ถ้าต้องการลดการกินขนม หลีกเลี่ยงการซื้อขนมเข้าบ้าน สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริม เช่น เปิดเพลงสร้างสมาธิ กิจกรรม สร้างตารางกิจวัตรประจำวัน แนะนำให้ผู้ฟังลองเขียนตารางกิจวัตรประจำวัน รวมเวลาทำงาน เรียน พักผ่อน และออกกำลังกาย เน้นความสม่ำเสมอ และความสมดุล แนะนำวิธีจัดลำดับความสำคัญในแต่ละวัน เช่น งานเร่งด่วน งานสำคัญ และงานที่ทำตามใจ ให้ลองติดตามผลและปรับปรุงตารางทุกสัปดาห์ เคล็ดลับการรักษาวินัยระยะยาว อย่ายึดติดกับความสมบูรณ์แบบ ให้อภัยตัวเองเมื่อทำไม่ได้บ้าง รู้จักพักผ่อนและเติมพลังเพื่อไม่ให้หมดแรง สร้างระบบสนับสนุน เช่น กลุ่มเพื่อนที่มีเป้าหมายเหมือนกัน ติดตามความคืบหน้าและฉลองความสำเร็จเล็กๆ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องรักษาแรงจูงใจ วิธีที่ 4 ลงมือทำอย่างต่อเนื่องแม้ไม่มีแรงบันดาลใจ ทำไมแรงบันดาลใจไม่พอ แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สวยงามและมีพลัง แต่มันมักจะมาแล้วก็ไปอย่างรวดเร็ว หลายครั้งที่เราอาจรู้สึกมีแรงบันดาลใจในช่วงแรก แต่พอเวลาผ่านไป หรือเจออุปสรรค แรงบันดาลใจเหล่านั้นก็ลดน้อยลงหรือหายไป เราจึงไม่สามารถพึ่งพาแรงบันดาลใจเพียงอย่างเดียวเพื่อความสำเร็จในระยะยาวได้ ความสำคัญของการลงมือทำแม้ไม่มีอารมณ์ ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจ การทำงานหรือพัฒนาตัวเองในทุกวัน แม้เป็นก้าวเล็กๆ ก็สะสมเป็นความสำเร็จใหญ่ได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะลงมือทำโดยไม่รอความพร้อม หรือแรงบันดาลใจ เพราะบางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจไม่มาถึงเลย เทคนิคการสร้างนิสัยทำงานอย่างต่อเนื่อง ตั้งเวลาทำงานประจำ เช่น ทำงานในช่วงเวลาที่กำหนดทุกวัน ใช้เทคนิคโพโมโดโร ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที เพื่อรักษาความเข้มข้น แบ่งงานใหญ่เป็นงานเล็กๆ เพื่อไม่ให้รู้สึกหนักและถอดใจ สร้างรางวัลเล็กๆ ให้กับตัวเอง เมื่อทำงานเสร็จตามเป้าหมาย เขียนบันทึกความคืบหน้าเพื่อเห็นพัฒนาการและสร้างแรงจูงใจ วิธีจัดการกับความเหนื่อยล้าและความท้อแท้ รับรู้และยอมรับความรู้สึกนั้นไม่ปฏิเสธหรือซ่อนเร้น พักผ่อนให้เพียงพอ เช่นนอนหลับให้เพียงพอและทำกิจกรรมผ่อนคลาย แบ่งเวลาทำงานและเวลาพักอย่างสมดุล พูดคุยกับคนที่เข้าใจและสนับสนุน เพื่อรับกำลังใจ ทบทวนเป้าหมายและเหตุผลที่เริ่มต้น เพื่อเติมไฟใหม่ การแบ่งงานใหญ่เป็นงานเล็กๆ เพื่อเพิ่มความสำเร็จ เมื่อเป้าหมายใหญ่ดูน่ากลัวหรือยากเกินไป การแบ่งมันเป็นชิ้นเล็กๆ จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าเป็นไปได้และง่ายขึ้น เช่น แทนที่จะคิดว่าฉันต้องเขียนหนังสือให้เสร็จ ให้แบ่งเป็นเขียนบทที่ 1 ภายในสัปดาห์นี้ แล้วค่อยๆทำทีละขั้นตอน เช่นตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จจากความสม่ำเสมอ ไมเคิล เฟลป์ส นักว่ายน้ำที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเขาฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอทุกวัน แม้ในวันที่เหนื่อยหรือท้อ J.K. Rowling เขียนหนังสือ Harry Potter ทีละบท แม้ต้องเผชิญอุปสรรคและการปฏิเสธหลายครั้ง คนธรรมดาหลายคนที่ประสบความสำเร็จโดยใช้วินัย และความต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน การใช้ระบบสนับสนุน support system ในชีวิต หาเพื่อนร่วมเป้าหมาย หรือกลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกัน ใช้โค้ชหรือที่ปรึกษาในการให้คำแนะนำและกระตุ้น แจ้งเป้าหมายและแผนงานให้คนใกล้ชิดรู้ เพื่อสร้างความรับผิดชอบ สร้างวงสังคมที่สนับสนุนการเติบโตและพัฒนาตัวเอง วิธีที่ 5 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดชีวิต คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราปรับตัวและก้าวหน้า คนที่หยุดเรียนรู้จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง การเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องทางการศึกษา แต่รวมถึงประสบการณ์ใหม่ ทักษะใหม่ และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ วิธีเลือกเรียนรู้ที่ตรงจุดและมีประสิทธิภาพ รู้จักตัวเองและเป้าหมายที่ต้องการพัฒนา เลือกหัวข้อที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย หาหลักสูตร หนังสือ หรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ลงมือปฏิบัติและทดลองใช้ความรู้ที่ได้เรียนมา ปรับแผนการเรียนรู้ตามผลลัพธ์และความก้าวหน้า 3 เทคนิคอ่านหนังสือ ดูพอดแคสต์ หรือเรียนคอร์สออนไลน์ กำหนดเวลาเรียนรู้เป็นกิจวัตร เช่น วันละ 20-30 นาที ใช้เทคนิคการอ่านเร็วและจดบันทึกใจความสำคัญ ฟังพอดแคสต์ในขณะเดินทางหรือทำงานบ้าน ลงทะเบียนคอร์สออนไลน์ที่มีโครงสร้างและการติดตามผล หาเพื่อนหรือกลุ่มเรียนรู้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ประจำปี กำหนดหัวข้อหรือทักษะที่ต้องการพัฒนา วางแผนแบ่งเป้าหมายใหญ่ เป็นเป้าหมายย่อยรายเดือน ติดตามและประเมินผลความก้าวหน้า ปรับเปลี่ยนเป้าหมายตามความเหมาะสมและสถานการณ์ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จตามเป้าหมาย วิธีนำความรู้ไปใช้จริงในชีวิตและงาน ทดลองทำโปรเจกต์หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรู้ใหม่ แชร์ความรู้กับคนอื่น เช่นการสอนหรือบอกเล่า ประเมินผลลัพธ์ และหาจุดที่ต้องปรับปรุง เชื่อมโยงความรู้กับสถานการณ์จริง และปัญหาที่เจอ สร้างนิสัยเรียนรู้และลงมือทำเป็นประจำ การพัฒนา soft skills และ hard skills soft skills เช่นการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม การบริหารเวลา hard skills คือทักษะเฉพาะด้าน เช่น การเขียนโปรแกรม การออกแบบ การพัฒนาทั้งสองด้านต้องสมดุลและต่อเนื่อง การรู้จักตัวเองช่วยเลือกพัฒนาทักษะที่เหมาะสม ตัวอย่างการพัฒนาทักษะที่ส่งผลกับชีวิตและงาน เช่นตัวอย่างคนที่เปลี่ยนชีวิตจากการเรียนรู้ อีลอน มัสก์ที่เรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งวิศวกรรม ฟิสิกส์ และการบริหารธุรกิจ โอปราห์ วินฟรีที่พัฒนาตัวเองและเปลี่ยนผ่านชีวิตด้วยการเรียนรู้และฝึกฝนทักษะใหม่ๆ คนธรรมดาที่กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ประกอบการสำเร็จผ่านการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ วิธีที่ 6 สร้างเครือข่ายและหาคนช่วยเหลือ ทำไมเครือข่ายสำคัญต่อความสำเร็จ เครือข่ายคือกลุ่มคนที่เรารู้จักและสามารถช่วยสนับสนุนเราได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ แรงบันดาลใจ หรือโอกาส เครือข่ายที่ดีช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และช่วยให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งและหลากหลาย วิธีสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า จริงใจและให้เกียรติผู้อื่น ฟังอย่างตั้งใจและแสดงความสนใจในคนอื่น ช่วยเหลือผู้อื่นก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทนทันที รักษาความสัมพันธ์ด้วยการติดต่อสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ แชร์ความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ เทคนิคขอคำปรึกษาและเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ เตรียมคำถามที่ชัดเจน และเฉพาะเจาะจง แสดงความเคารพและขอบคุณในเวลาของพวกเขา เปิดใจรับคำแนะนำแม้จะเป็นคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ นำคำแนะนำไปปฏิบัติจริง และรายงานผลลัพธ์ให้ทราบเมื่อเหมาะสม หมั่นติดตามและสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว การบริหารเครือข่ายให้ยั่งยืน จัดสรรเวลาและความใส่ใจให้กับเครือข่ายของคุณ สร้างความสมดุลระหว่างการให้และการรับ ใช้โซเชียลมีเดียอย่างชาญฉลาดในการเชื่อมต่อและติดตาม นัดพบปะหรือเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ อย่าลืมขอบคุณและแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคนในเครือข่าย วิธีรับและให้คุณค่าในความสัมพันธ์ ให้ความเคารพและเห็นคุณค่าความแตกต่างของแต่ละคน ช่วยเหลือและสนับสนุนตามความสามารถ ฟังและให้กำลังใจในเวลาที่คนอื่นต้องการ แบ่งปันโอกาสและทรัพยากรที่มี สร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความไว้วางใจและความจริงใจ ตัวอย่างการใช้เครือข่ายเปลี่ยนชีวิต ตัวอย่างนักธุรกิจที่เริ่มต้นจากการพบปะคนที่มีประสบการณ์ และได้รับคำแนะนำ คนที่เปลี่ยนอาชีพได้สำเร็จ เพราะได้รับโอกาสจากคนรู้จักในเครือข่าย กลุ่มสนับสนุนที่ช่วยให้ผ่านช่วงเวลาท้าทาย และสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ การสร้างวงสังคมที่สนับสนุนเป้าหมายชีวิต เลือกเข้าร่วมกลุ่มหรือชมรมที่มีเป้าหมายคล้ายกัน สร้างกลุ่มเล็กๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และสนับสนุนกัน กำหนดกฎเกณฑ์และเป้าหมายของกลุ่มให้ชัดเจน จัดกิจกรรมสม่ำเสมอเพื่อสร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้น สร้างวัฒนธรรมของการช่วยเหลือและการเติบโตร่วมกัน วิธีที่ 7 ดูแลสุขภาพกายและใจ เพื่อชีวิตที่ยั่งยืน ทำไมสุขภาพกายและใจถึงสำคัญต่อความสำเร็จ สุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของการมีพลังในการทำงานและการเรียนรู้ หากร่างกายอ่อนแอหรือจิตใจไม่มั่นคง เราจะไม่มีแรงหรือสมาธิพอที่จะก้าวไปข้างหน้า คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาพลังและความสมดุลในชีวิต พื้นฐานการดูแลสุขภาพกาย การกินอาหารที่สมดุลและครบถ้วน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดิน วิ่งโยคะ การนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ เพื่อฟื้นฟูร่างกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงสารพิษ การตรวจสุขภาพประจำปี และรับคำแนะนำจากแพทย์ การดูแลสุขภาพจิตใจ ฝึกสติ mindfulness เพื่ออยู่กับปัจจุบัน การจัดการความเครียด ผ่านการทำสมาธิ หรือกิจกรรมผ่อนคลาย การพูดคุยและแชร์ความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจ การตั้งขอบเขตกับงานและความรับผิดชอบ เพื่อป้องกันความเหนื่อยล้า การหาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบ และเติมพลังใจ เทคนิคเสริมสร้างพลังใจและความมั่นคงในจิตใจ การเขียนบันทึกความรู้สึกและความกตัญญู การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้สำเร็จเพื่อสร้างความมั่นใจ การฝึกพูดคุยกับตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวก การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ การสร้างกิจวัตรประจำวันยังช่วยรักษาความสงบใจ วิธีสร้างสมดุลชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัว การจัดลำดับความสำคัญและการวางแผนเวลาที่ดี การแยกเวลางานและเวลาพักผ่อนอย่างชัดเจน การตั้งขอบเขตในการใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดีย การหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกับคนที่รักและครอบครัว การฝึกพูดไม่ในบางเรื่องที่ไม่สำคัญหรือทำให้เครียดเกินไป กิจกรรมแนะนำ การฝึกสติและการพักผ่อนแบบง่ายๆ การหายใจลึกๆ เป็นเวลา 5 นาที เพื่อลดความเครียด การเดินเล่นในธรรมชาติ เพื่อเชื่อมต่อกับตัวเองและฟื้นฟูใจ การฟังเพลงผ่อนคลายหรือเสียงธรรมชาติ การทำสมาธิสั้นๆ ทุกวันเพื่อสร้างสมาธิและความสงบ การเขียนบันทึกขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิตทุกวัน เช่นตัวอย่างคนที่เปลี่ยนชีวิตด้วยการดูแลสุขภาพ ริชาร์ด แบรนสัน ที่ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายและพักผ่อน เพื่อรักษาพลังงานสำหรับทำธุรกิจ อาริอานา ฮัฟฟิงตัน ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต โดยให้ความสำคัญกับการนอนหลับและสุขภาพจิต ผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ หลายคนที่ใช้เทคนิคดูแลสุขภาพ เพื่อรักษาความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจ พัฒนาตัวเอง 1% คืออะไร การพัฒนาตัวเองวันละ 1%อาจดูเหมือนไม่มาก แต่เมื่อสะสมเป็นเวลานาน จะเกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ส่งผลต่อความก้าวหน้าอย่างมหาศาล นี่คือพลังของการเติบโตแบบทบต้น compound growth ที่หลายคนมองข้าม พลังของการพัฒนา 1%ต่อวัน ถ้าพัฒนาตัวเอง 1%ทุกวัน ผ่านไป 1 ปี จะเท่ากับพัฒนาเกือบ 37 เท่า หากละเลยและถอยหลัง 1%ทุกวัน ก็จะลดลงไปเกือบหมดในเวลาเดียวกัน การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่จับต้องได้และทำได้จริงในแต่ละวันเป็นกุญแจสำคัญ ฝึกพัฒนาตัวเอง 1%ทุกวัน เลือกนิสัยหรือทักษะหนึ่งอย่างที่อยากพัฒนา ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน เช่น อ่านหนังสือหนึ่งหน้า ฝึกสมาธิ 5 นาที จดบันทึกความคืบหน้าเพื่อสร้างแรงจูงใจและความรับผิดชอบ มองหาโอกาสเรียนรู้และเติบโตในทุกสถานการณ์ ให้อภัยตัวเอง หากมีวันที่ทำไม่ได้ และกลับมาเริ่มต้นใหม่ทันที มันสร้างพลังบวกให้กับชีวิต ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เกิดจากความพยายามเล็กๆ ที่ต่อเนื่อง อย่ารอให้พร้อมที่สุด จงเริ่มต้นแม้ในวันที่รู้สึกยังไม่ดีพอ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ความอดทนและความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ให้เวลากับตัวเองในการเติบโตอย่างมีคุณภาพ คำพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง อย่ามองข้ามความเล็กน้อย เพราะความเล็กน้อยนั้นแหละ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ในที่สุด ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองอีกครั้งว่า คุณพร้อมจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละนิดทีละน้อย ทุกวันหรือยัง อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ อย่ารอให้แรงบันดาลใจมาเต็มเปี่ยม เพราะความสำเร็จที่แท้จริง เกิดจากการลงมือทำในทุกๆวัน แม้ในวันที่เหนื่อยล้า หรือท้อแท้ ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณเดินไป แม้จะดูไม่สำคัญในวันนี้ แต่มันจะรวมกันเป็นเส้นทางยาวที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ผมเชื่อในศักยภาพของคุณ เชื่อว่าคุณมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริง ๆ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณตัดสินใจเริ่มต้น ไม่ใช่แค่ฟัง แต่ลงมือทำ ขอบคุณที่อยู่กับผมในพอดแคสต์นี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ หากคุณได้แรงบันดาลใจจากคลิปนี้ อย่าลืมส่งต่อคำคมดีๆ ข้อคิดดีๆ ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้สัมผัสใจคุณ ฝากกดติดตามช่อง 99 พลังชีวิต แชร์ให้เพื่อน ให้คนในครอบครัว หรือใครก็ตาม ที่คุณอยากให้เขาลุกขึ้นอีกครั้ง และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าคำพูดข้อไหน เปลี่ยนใจ โดนใจคุณมากที่สุด ขอบคุณครับ